วันนี้ในส่วนของหุ้นมีประเด็นอย่างที่บอกไปอยากชวนคุยเรื่องของ The Erawan Group ERW นะคะ
อืม
ปกติเวลาที่เรานึกถึงปุ๊บแบบพี่พี่จุงเรานึกถึงเฮ้ยโรงแรมแกรนด์ไฮแอท ถูกไหมแต่จริงๆเขามีหลายโรงแรมนะแต่พอนึกถึงปุ๊บอ้าวตอนนี้มีประเด็นเรื่องการต่อสัญญาเช่า
อืม ใช่ ใช
นัยยะนัยยะ
่
มันมี Impact ต่อหุ้นของเขาแค่ไหน
คือคือพอพอมองเรื่องของการต่อสัญญาค่าเช่าเนี่ย มันเขาเรียกว่าเป็น overhang คือ ตัวนี้เขาจ่ายค่าเช่าในในในทุกเดือนอยู่แล้วนะ แต่มันจะมีค่าที่เรียกค่าค่า ค่าสัญญาใช่ไหมที่ต้องจ่าย upfront เข้าไปครั้งก้อนเนี่ย
อืม
มันไม่ได้จบสักทีว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้อ่า หุ้นตัวเนี้ยมันเลยไม่รู้ว่า เขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วเขาจริงๆเขาอยากจะ renovate เอราวัณ
อืม
ใหม่ให้มันดูแบบ
ทันสมัย
วูบวาบขึ้นอะนะแต่มันก็เลยติดเรื่องนี้มันยัง
อืม
renovate ไม่ได้เพราะว่ามันสัญญามันยังไม่จบว่าจะต้องจ่าย คล้ายๆจริงๆถ้านึกภาพไปเซ็นทรัล ตรงลาดพร้าวก็เคยเกิด overhang ช่วงหนึ่งนานๆ
อืมอืม
เอ็ม บี เค ถ้าคนแรกๆก็คือ เอ็ม บี เค
อ่านึกออก
ใช่
บี เค นี่แหละโอ้โหมหากาพย์จากถูกๆปุ๊บจ่ายกระโดดมาถ้าจำไม่ผิดนะเจ็ดแปดพันมั้งถ้าจำไม่ผิดขอโทษถ้าเกิดผิดคือ
ค่ะ
อืม
อืม
มันมีการข้ามขั้นของการจ่าย ค่า ค่าใช้สิทธิการใช้อะไรนะ
มันเหมือนอย่างเงี้ยพี่จุงคือมันเป็นสินทรัพย์ที่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องเช่าต่ออ่ะ
ถูกแล้วเขาให้สิทธิ์คนเก่าก่อนอยู่แล้วในการเจรจา
มันยกย้ายไม่ได้
เออ
คนแรกถูกไหมแต่ทีนี้ประเด็นว่าเท่าไหร่ล่ะ
อืม
เขาจะได้คำนวณต้นทุนในการนู่นนี่ต่อได้มันพอมันไม่จบ คือประเด็นมันพอไม่จบว่าเฮ้ย ผมจะได้ไอเอราจะได้เช่าต่อหรือเปล่า มันกลายเป็นคำถามนั้นแทนแต่จริงๆเขาได้เช่าอยู่เพราะตรงนี้เขาเช่าอยู่แล้วเขาได้สิทธิ์คนแรกแน่นอนนะ
อืม
อืม
ครับแต่ว่ามัน ราคาเนี่ยมันเนื่องจากที่มันกลางเมืองมากแล้วก็จะเห็นว่า เราพัฒนาย่านราชประสงค์เนี่ยตอนนี้ก็เป็นสุดยอดที่ช้อปปิ้งระดับ world class แล้วไงยิ่ง
ใช่ อืม
อืม
อย่างตัวข้างๆที่เพิ่ง renovate ไปถูกไหมอ่ามีหลุยส์วิตตองเปิดสองชั้นก็เป็นที่แรกๆจริงๆแถบๆนี้ที่มีสองชั้นสวยงามถูกไหมล่ะก็ดูดิเพราะเอราวัณเนี่ยมันก็ถึงจุดที่ต้อง revamp ภาพใหม่ให้มันดู อลังการงานสร้างอีกรอบหนึ่งไงถูกไหม มันก็เลยไม่จบสักทีนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าตรงนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่ทำให้ตัวนี้มันดูมันนึกจะดีนะตอนนี้กลายว่าเป็น top pick ของดาโอเราเหมือนกันนะเอราวัณเนี่ยเพราะว่าตัวอื่นมันเริ่มขึ้นมาเยอะ
อืม ค่ะ
ขึ้นมาเยอะทั้งมิ้นท์ทั้งเซนเทลเนี่ยที่เคยชอบชอบนะที่ขึ้นมาเยอะกลายว่าเอราวัณเนี่ยก็เริ่มฟื้นแล้วทีเนี้ย
อืม
พอนักท่องเที่ยวเริ่มออกต่างจังหวัดมากขึ้นล่ะกลับมารีซูมเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์จากภาพต่างจังหวัดนะครับ
อืม
แต่ก็เหลือเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ยังค้างที่ทำให้มันยังจบไม่ได้สักทีสวยๆนะครับ
อืม ก็คือทั้ง
แล้วพอมัน
แต่
ค่ะทั้งค่าเช่าค่า renovate ถูกไหมที่
พออืม
อืม
แบบกลายเป็นต้นทุน
ค่าเช่าตอนนี้เขาจ่ายอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าตัวเลขหลักเท่าไหร่นะแต่ว่าคือจ่ายในราคาที่สูงขึ้นอยู่แล้ว
อืม
อืมเหมือนจะเหมือนเข้าใจว่าจะเป็น
อืม
rate ใหม่อยู่แต่ว่ามันจะมีค่าเนี่ยแหละ เขาเรียกอะไรภาษาจำชื่อไม่ภาษาบ้านเราก็คือค่าเสค่าใช้สิทธิ์ในการใช้พื้นที่ต่ออายุพื้นที่แล้วกันนะอืม
อืมมันแค่ต่อสัญญาป่ะพี่
คือต่อในการใช้ที่นี้ต่อไงซึ่ง
อืม
มันไม่จบว่ามันจะต้องจ่ายเท่าไหร่
อืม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 
นะครับอืม
ซึ่งจริงๆเขาควรจะได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการท่องเที่ยวทั้งหลายนะในในต่างจังหวัดเขาก็มีไอบงไอบิดอะไรนะแต่ว่า
อืม
อืม
พอวันนี้มันเป็น overhang
อืม
ไทยเที่ยวไทยอะไรคุณอะไรนะคนละครึ่งใช่ไหมอ่าอะไรประมาณ
อยู่นิดๆอ่ะ เพราะ ใช่ ใช่แต่พอมันเป็น
อืม
overhang อยู่นิดๆยังไงต่อดีพี่
แต่ตอนเนี้ยมัน หุ้นมันขึ้นเพราะว่ามัน under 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 value แล้วก็
อ่า
laggard อ่ะเรามองอย่างเงี้ยอ่ะมันก็เลยฟื้นแต่แต่เนี้ยให้มันพุ่งยาวๆเหมือน
ใช่ อ่า
CENTEL ที่ขึ้นมาจากสิบเจ็ดบาทมายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทแล้ววิ่งต่อได้เงี้ยมันยากกว่าตรงนั้นเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันค้างอยู่ในระบบอยู่อืม
อืม
อืม
แต่ก็เป็น เป็น unlock value สมมติถ้ามันจบ หุ้นมันก็จะสะท้อน
เออ
valuation เพราะตอนนี้มันถูกสุดในกลุ่มนะ อืม ในเชิง valuation ทั้งหลายเนี่ยแต่ก็มีเรื่องเนี้ยที่ทำให้เพราะตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่ถูกไหมแล้วก็
อืม
มันได้ทั้งศูนย์ที่เป็นประชุมทั้ง อาหารค่าพักทุกอย่างมันดีหมด
ใช่ มันเป็นแหล่งเป็นแหล่งรายได้หลักนั่นแหละแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่ามันจะจบพี่จุ๋งถูกไหม
อืม
มันต้องทำให้จบอ่ะ
อืม จบแบบไหนไม่รู้แต่ว่า
มันต้องจบแบบได้เช่าต่อแบบว่า สัญญายาวๆอะไรอย่างเงี้ยตามตามตามมุม
คือมัน
อืม
มันมันผมคิดว่ามันมันอยู่ในการที่สมมติเขาเซตราคามาตั้งเหมือนเหมือนตอนถ้านึกถึงตอนต่อสต่อสัญญา
ของเราที่เป็นคนนอก
King Power
อืมอืม
ของ เอ แอล ที ลดนั้น
อืม
เออมันก็ต้องบิดไปในราคาที่
เออที่สูงแบบอืม
คนอื่น คนอื่นสู้ไม่ได้อยู่ระดับไอ้นี่ก็จะเป็นภาพอย่างนั้นแต่พอบิดไปเกินอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่ามาขอลดทีหลังอีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยภาพมันมันจะเป็นภาพย้อนรอยคนก็เลยกังวลเรื่องนี้ไงเอ้ยถ้ามันกลัวสมมติเสนอราคานี้คนอื่นเขามาเสนอ
เออ
top up เสร็จเลย ได้ไปเนี่ย
อืม
มิ้นเข้ามาเสนอ CENTEL เข้ามาเสนอนี่โอ้โหจบเหมือนกันนะถูกไหมเพราะมันก็กลายเป็นความละเอียดอ่อนเหมือนกันว่าจะต้องเสนอราคาอย่างไร
โอ้
อืม
มันก็พูดยากเกมอย่างเงี้ย
ค่ะ เอาเป็นว่าก็ติดตามแล้วกันเป็น
โอเค
story ของแต่ละตัว
อืม
อืม
แต่ว่าพื้นฐานตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจในเชิงราคาแล้วกัน
ที่ เออ ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะพี่จุ้ง
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ